โอ้ย พ่อแม่พี่น้องจ้า หน่อไม้หลายสะออน แต่ว่านี่เอากระสอบน้อยๆ มาใส่เนาะค่ะเนาะ พอแล้วล่ะค่ะ จั่งมาเอามื้อใหม่เนาะค่ะ มาใกล้ๆ เองค่ะ มอไซค์จอดไว้อยู่ขอกทางเลยนี่ หน่อไม้หลายแฮง เบิ่งนี่ นี่สิเฮ็ดหน่อไม้ถุงเด้อค่ะเด้อ ใครอยากได้ก็ออเดอร์มาเลยจ้ะ หน่อไม้ถุงเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่สดๆ ใหม่ๆ นะคะ เดี๋ยวนี้สิเฮ็ดวิธีเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ นี่จ้ะ โอ้ สวยมาก สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะ สวัสดีจ้า มาแล้ว สาวขาภูมาแล้ว มาเอาแนวไปไว้ มาเอาแนวไปหว่าน มาเอาแนวขี้คร้านไปไว้ ถ้านอนเว็นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มาจ้ะ มื้อนี้นี่ว่าสิพามาหาเห็ดจ้ะ บ่ได้เห็ดเนาะค่ะ นี่ก็สิเอาหน่อไม้เมือเด้อ บัดหน่อไม้กำลังออกเนาะ เห็ดบ่มีค่ะ มามื้อใดบ่พ้อ โอ้ปุ้ย มามื้อใดบ่พ้อจักเทื่อเนาะค่ะเนาะ เห็ด เอาหน่อไม้ฮวกนี่ล่ะจ้ะ หน่อไม้กำลังออกค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ หน่อไม้หลายอีหลีพ่อแม่พี่น้องจ้ะ หาเบิดปี ปีนี้หาหน่อไม้ อ่อนมาก กระชายป่า ใครอยากได้กระชายป่ามาเอาเด้อ ไม้หลายค่ะ กำลังออก ฮวก นี่ไงค่ะ กำลังงามๆ นี่ เอ้ย ทำอย่างนี้แหละ ทำอย่างนี้แล้วก็เจ็บ เห็ดปวกเน่าเบิด มาช้าโพด ใหญ่ไหม ใหญ่นะ โอ้ หน่อไม้เยอะ หนามเยอะ มื้อนี้มาหาเห็ดค่ะ แต่ว่าเห็นเห็ดดอก ก็เลยสิเอาหน่อไม้คือเก่าแหละ หน่อไม้หลาย หาบ่ปีปีนี้ บ่ได้เอาเสียมมาเนาะค่ะ หน่อพ่นเพิ่นบ่อึดดอก จ้ะ สองหน่อ โอเค สิมีดถืกมือเจ้าของเด้อนี่ นิชาได้แผลหลายแผลแล้วค่ะนี่ สิมีดถืกมือเจ้าของเด้อบัดนี้ โอ้ โอ้ จ้ะ มาเฮ็ดหน่อไม้ดองเนาะค่ะ บ่มี อุ้ย หน่อพ่นเพิ่นบ่อึด เอาละ แต่ไม่เอา เอาไม่ได้ เยอะแท้ เอาไหมใหญ่ๆ ข้างใน ไม่เอาหรอก หนาม โดนไปหลายแผลแล้ว
สาวเมย์บอกว่ามี
ใครบังอาจ สัญญา ให้คำสัญญา <laughs> ไม่หรอก ฉันไม่เคยสัญญากับใคร อู้ พูดอะไร เบิ่งแน่ค่ะ กำลังออกนี่ อะไรเรียกทำไม ยุงสิห้ามคนออกจาก นี่เป็นหน่อไม้เปาะเนาะค่ะ ที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะคะ เฮ็ดหน่อไม้ดองจะแซ่บกว่าหมู่ค่ะ หน่อไม้อันนี้ แต่ว่าเพิ่นบ่หลายเนาะค่ะ ที่เขาเอาไปทำบั้งข้าวหลามเนาะค่ะนี่ นี่ หน่อไม้เปาะ เบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ้า อันนี้เป็นหน่อไม้เปาะเนาะ อุ้ย เห็ดอะไรดอกเบ้อเริ่มเลย เห็ดผีเบื่อแน่ๆ เลย นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า อันนี้เฮ็ดหน่อไม้ดองก็แซ่บค่ะนี่ แซ่บกว่าหมู่หน่อไม้อันนี้ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่หลายนี่บ่เอาดอก หน่อไม้อันนี้จะดีอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเราไปทำหน่อไม้ดองแล้วจะไม่ค่อยผิดกระเพาะเท่าไหร่ค่ะนี่ โอ้ ยุงเยอะ พ่อแม่พี่น้อง สั่นไปนำนิดนี่เด้อค่ะ เพราะว่า จ้ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นโขดหินเนาะค่ะ นำภูนำผาเนาะค่ะ ปูภูเขากะหลายนะคะ แต่ว่าช่วงนี้คนกะสิบ่ค่อยกินปานใดค่ะ จักหน่อยเนาะค่ะ ช่วงยามข้าวเขียวเนาะค่ะ เพิ่นสิแซ่บ เพิ่นสิมันค่ะ นำโขดหิน มีปูหิน มีปูภูเขาเนาะจ้ะ นี่ บ้านนี้มีหลายค่ะ กอยหลายๆ จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ผู้ใดอยากได้ก็แวะมาเอาเด้อจ้ะ ต้นกอยเครือกอยแหมจ้ะ กระชายป่า ไปค่ะ ตามนี้ไป ไปกันค่ะ